ดีเด็กๆและน้องๆทุกคนเลยค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาศิลปะค่ะ อันนี้นะคะให้เขียนวันที่นะคะ แบบฝึกหัดแล้วเขียนตามนี้เลย แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็จะมีสีไม้สองอย่างดินสอนะคะสามยางลบสี่สมุดวาดเขียนนะคะ เดี๋ยวสตังขอวาดแป๊บนึงค่ะวาดไปวาดรูป เราวาดเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะตกแต่งด้วยค่ะ ตกแต่งด้วยก้อนเมฆนะคะทุกคน แล้วเราก็วาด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 ไปเลยค่ะ อ่ะ แล้วเราก็วาดต้นไม้ค่ะ แล้วต้องมีของที่ตกแต่งด้วยนะคะ ว้าว ต้นไม้เต็มเลยนะ เดี๋ยวสตังขอวาร์ปไปอีกรอบกันนะเพื่อที่จะมาระบายสีค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนสตังนะคะวาดรูปแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วพวกนี้เสร็จแล้ว วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ